โอเค สวัสดีครับ Good morning everyone นะฮะ ก็คือ อ่ะ เดี๋ยว วันนี้นะครับมาวิเคราะห์ปัจจัยเศรษฐกิจที่ส่งผลต่อทองคำวันนี้กัน หน่อยนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์โลกมันเป็นยังไงบ้าง ทองคำมันเป็นยังไงบ้างนะครับ จะใช้เวลาไม่นาน นะครับ 10-20 นาทีนะครับ นี่ อันนี้คือพอร์ต Top Step นะครับ และนี่ก็คือออเดอร์ของเมื่อวาน นะครับ ทุกคนเห็นไหมโดน stop loss ไป เปิดมาออเดอร์แรกโดน stop loss ไปแล้วนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เอาใหม่นะครับ อ่ะ โอเค คือตอนนี้นะครับ ปัจจัยพื้นฐานมหภาคและภูมิรัฐศาสตร์นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะพูดกันว่าการวิเคราะห์ macro fundamental and geopolitical analysis นะครับ คือ ตอนนี้นะครับมันจะมีเรื่องของ วิกฤตความเป็นอิสระของเฟด นะครับ Fed Independence Crisis นะครับ คือมันถือว่าเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างรุนแรงนะ มันเป็นข่าวการสอบสวนทางอาญาของ เจอโรม พาวเวลนะครับ เดี๋ยวผมขอลองหาข่าวหน่อยสิว่า มันจะมี ข่าวให้อ่านไหม อันนี้นะฮะ ก็อันเนี้ยนะครับเป็นข่าวที่ตั้งแต่วันที่1นะตั้งแต่วันที่12นะครับก็คือเกิดขึ้นเมื่อวานนะครับก็มันส่งผลให้อันเนี้ยดาวโจนส์ S&P ก็มีการปรับลดลง อะไรแบบนี้ลงไปนะครับคืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก็คือเดี๋ยวหาก่อน อยู่ไหนอ๋อนี่มันแค่บอกว่าตลาดเคลื่อนไหวยังไงต่อเรื่องของFed Independence Worry นะครับคืออย่างนี้นะครับ คือ เฟดประธานธนาคารกลางสหรัฐก็คือเจอโรม พาวเวลเนี่ยครับเขาก็โดนสอบสวนในเรื่องของ การแบบการใช้เงินการใช้งบประมาณอะไรแบบนี้นะครับคือฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาก็กดดันเฟดอย่างหนักเลยนะเพื่อที่จะให้ลด อัตราดอกเบี้ย นะครับโดยใช้ข้ออ้างเรื่องการใช้งบประมาณนี่แหละก็คือ เรื่องมีข้ออ้างนึงคือเรื่องการใช้งบประมาณของเฟดนี่แหละในการปรับปรุงอาคารของเฟดมาเป็นประเด็นในการสอบสวน นะครับทรัมป์ก็ไปกดดันตรงนี้นะครับผลกระทบคือตลาดมองว่าอันนี้มันคือการแทรกแซงทางการเมืองที่มันจะเข้าไปทำลายความเป็นอิสระของสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ แน่นอนว่าถามว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันส่งผลยังไงต่อทองคำล่ะก็อาจจะบอกว่า คือทองคำก็ถือว่ายังเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับเป็น Safe Haven นะครับคือเมื่อใดก็ตามที่ความน่าเชื่อถือของเงินดอลลาร์และรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันสั่นคลอนนะครับมันก็อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยอาจจะเทขายสินทรัพย์เสี่ยงหรือสินทรัพย์ดอลลาร์นะครับและเข้าไปซื้อทองคำเพื่อโยกเงินเข้าไปนะครับก็เลยเกิดปรากฏการณ์ Price in Price in ก็คือเอาเงินไปพักไว้ใน Safe Haven ก่อนนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่ ป้องกันความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนทางการเมืองอะไรอย่างงี้นะครับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับก็ยังมีอยู่นะครับก็คืออิหร่าน <coughs> อิหร่านนะครับเดี๋ยวหาข่าวก่อน อันนี้นะครับ <coughs> โทษทีครับ อิหร่านนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ปัจจัยที่มัน <coughs> โอ้โทษทีรุนแรงขึ้นนะครับ ก็คือมีรายงานการประท้วงนะครับ ที่มาต่อต้านรัฐบาล มีการประท้วงต่อต้านรัฐบาลในอิหร่านแล้วก็มีความเสี่ยงที่สหรัฐก็จะเข้าแทรกแซงทางการทหาร นะฮะซึ่ง โดยธรรมชาติเนี่ยข่าวสงครามนะครับมักที่จะผลักดันราคาน้ำมันและทองคำให้สูงขึ้นพร้อมกันอยู่แล้วนะครับ นะฮะ ทีนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ แน่นอนว่ากรีนแลนด์นะครับกรีนแลนด์หรือว่า มีเรื่องของกรีนแลนด์แล้วก็เวเนซุเอลาล่าสุดนะครับก็คือที่ทรัมป์เขาไป ตอนแรกก็ไปยึดเวเนซุเอลาแล้วก็ไปเอากรีนแลนด์นะคือความตึงเครียดด้านนโยบายต่างๆอื่นของสหรัฐมันก็ยิ่งเพิ่มระดับ Fear Premium ในตลาดก็คือทำให้ตลาดเนี่ยมีความแนวโน้มที่จะโยกเงินมาหมดแล้วก็มาลงในทองกันมากหมด มันก็เลยทำให้ทองเนี่ยเกิดอาการ Price in นะครับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยก็ ข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดก็มีการสนับสนุนทิศทางขาขึ้นของทองคำนะครับก็คือตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll นะครับก็ออกมาต่ำกว่าคาด นะครับและอัตราการว่างงานก็ขยับขึ้นไปประมาณ 4.4% นะฮะมันก็ทำให้ตรงนี้นะครับดอลลาร์อ่อน นะฮะ การคาดการณ์คือตลาดเนี่ยเขาก็เริ่มมั่นใจมากขึ้นว่าเฟดเนี่ยจะต้องลดดอกเบี้ยนะครับในปี 2026 แน่นอนเพื่อที่จะ พยุงเศรษฐกิจนะครับก็คือข่าวนี้ อันนี้คือผมนั่งอ่านมาเมื่อเช้านะแล้วก็มาแปล นะฮะ อันนี้ นะครับ คือการลดดอกเบี้ยนะครับมันก็จะทำให้ต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทองคำลดลงก็คือทองคำมันไม่มีดอกเบี้ยมันก็อาจจะเป็นแรงส่งให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นได้ง่ายอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยที่คาดว่าน่าจะส่งผลกระทบที่มันทำให้ทองคำเนี่ยขึ้นแหลกลาน เมื่อวานนะครับ สรุปแล้วปัจจัยพื้นฐานทั้งหมดคือเป็นปัจจัยบวกทั้งหมดนะครับ ความขัดแย้งทางการเมือง สงคราม ดอกเบี้ยขาลงนะครับ ก็สนับสนุนให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อนะครับ การย่อตัวใดๆในคืนนี้ก็ ในวันนี้นะครับ เราอาจจะมองว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อหรือว่า buy on dip แต่ไม่ใช่จุดกลับตัว หรือว่าถ้าคุณเห็นทองลงคุณอาจจะเพิ่งไปตีต่างว่าเฮ้ยทองมันลงแล้วเป็นขาลงแล้วนะครับ ลองมองในเรื่องของการเป็น buy on dip อาจจะเหมาะสมกว่า นะฮะ อ่ะตอนนี้ในเรื่องของปัจจัยมหภาคนะครับ ปัจจัยเศรษฐกิจอะไรวิเคราะห์หมดแล้ว เรามาดู intraday OI กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดก่อน อ่ะไปเมทัลเลยนะฮะ Go นะครับ โอเค ก็วันที่ 13 แจนนะฮะ โอเค ตอนนี้เมื่อเช้านี้เราก็ยังเห็นว่าตลาดยังไม่ค่อย มีการเทรดหรืออะไรเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีแนว 4655 นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้ แล้วก็เส้นไวกิ้งนะครับ ไปทางซ้ายซะมากกว่านะครับ ไปทางซ้ายซะมากกว่า ก็ มีโอกาสที่วันนี้ราคาอาจจะเกิดการเทขายเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าเราอิงจากเส้นไวกิ้ง แน่นอนว่าเราจะยังไม่ใช้ปัจจัยเดียว เราจะมาดู อันนี้ด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับ มีข่าวที่บวกทอง 5 ข่าว ข่าวที่ลบทอง 1 ข่าวนะครับ Net Sentiment ยังถือว่าเป็นบวกต่อทองนะครับ มาดู Retail Sentiment นะครับ Retail Sentiment บอกว่าตอนนี้นะครับมีคนที่เปิด Buy อยู่ 31% เปิด Sell อยู่ 68% ถ้าเรามองมุมนี้ก็คือคนที่เปิด Sell นะครับ ยังติดออเดอร์กันเยอะอยู่ ถ้ามองในมุม Sentiment อ่ะ จริงๆขา Buy ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าตลาดถ้าเราเชื่อในเรื่องของ liquidity หรืออะไรแบบนี้ เราอาจจะมองว่า เฮ้ย ตอนนี้คนติด sell เยอะ เดี๋ยวตลาดจะต้องขึ้นไปเคลียร์คน sell ให้ตายให้หมดก่อนแล้วค่อยลงอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่เป็นสาย liquidity หรือว่าเป็นสายแบบ SMC อะไรแบบนี้ ใช้เครื่องมือ retail sentiment น่าจะสะดวกนะครับ Investic OI ใหญ่ละเพื่อนเป็นยังไง อ่ะ มาดูกันนะครับ แน่นอนนะครับ ก็คือตอนนี้ราคาฟิวเจอร์อยู่ที่ 4604 นะครับ เพิ่งทะลุ ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถว 4,600 นะครับ มีแนวใหญ่อยู่ที่ 4650 นะครับ แล้วก็เป็น 4,700 ก็ อ่ะ กลับไป Top Step นะครับ เดี๋ยว เอากราฟสัก 30 นาทีนะครับ โอเค เราก็ตีแนวขึ้นมาเป็น horizontal line เนาะ อย่างนี้เลย 4,600 นะครับ แนวรับ OI ใหญ่ โอเคนะครับ โอเค สวัสดีครับโอเคนะครับก็ตามนี้นะครับก็คือตอนนี้ราคานะครับราคาทองฟิวเจอร์สนะครับก็มาป้วนเปี้ยนอยู่ที่บริเวณ 4,600 นะครับ 4,600 ซึ่งจริงๆตอนนี้มันก็จริงๆถ้าเราดูจาก Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ เราก็ จริงๆราคามันก็ไปๆมาๆนะครับเรายังไม่เลยเรายังตอบแบบไม่ได้นะเรายังตอบไม่ได้จริงๆว่าราคาวันนี้มันจะยืนเหนือ 4,600 ได้จริงๆหรือว่ามันจะร่วงลงมานะครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับข้อมูล intraday นะครับยังน้อยอยู่นะครับยังน้อยอยู่ก็ เรายังตัดสินใจหน้าเทรดอะไรไม่ได้มากแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้ามองจากปัจจัยพื้นฐานที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับขึ้นอย่างเดียวนะครับและ Net Sentiment AI สรุปข่าวบอกว่าขึ้น Retail Sentiment ก็บอกว่าขึ้น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราบอกว่าเรามองว่าวันนี้อาจจะราคาอาจจะขึ้นต่อได้นะครับก็อาจที่จะ เราก็เข้าซื้อที่แนวรับ 4,600 เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปต่อจนถึง 4650 อะไรแบบนี้ 50 เหรียญก็ได้หรือจะซื้อ 4,600 แล้วมองว่าถ้าเชื่อว่าทองจะไป 5,000 ก็โอเค ซื้อเลยก็ได้นะครับหรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ย ไม่มีความไม่มั่นใจบอกว่าอยากให้ราคามันลงมา ปรับฐานแรงๆก่อนเพื่อที่จะมองว่าเฮ้ยนี่คือการ buy on dip ที่ดีก็รอนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนนะครับผมก็แนะนำได้เท่าที่แนะนำได้โอเคนะครับก็ วันนี้นะครับก็มองว่าตลาดนะครับ ยังมองขึ้นนะถ้ามองจากปัจจัยทั้งหมดที่พูดมานะครับแต่จะเกิดการเทขายหรือย่อ buy on dip เมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้หรือว่าอาจจะขึ้นไปต่อก็ไม่รู้นะครับสุดท้ายก็คือเดี๋ยวรอเดี๋ยวกราฟก็จะเป็นคนเฉลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มีแนวรับ OI ใหญ่อยู่ที่ 4,600 ถ้าราคายืนเหนือได้ก็อาจจะไปต่อแน่นอนนะครับถ้าราคายืนเหนือไม่ได้ก็อาจจะลงมาหาแก็ป นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพิมพ์สรุปให้ในกลุ่ม นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในห้องนะครับสวัสดีครับ